ก็การแสดงในช่วงพักครึ่งเวลานะครับเป็นการแสดง รำไทยแบบ Unify ครับในเพลงลาวดวงเดือน 2021 นะครับ ในเวอร์ชัน Special Olympic ไทยนี้นะครับจะเป็นการแสดงแบบ Unify ที่ประกอบด้วยนักแสดงเยาวชนที่พิการทางสติปัญญาและไม่พิการทางสติปัญญานะครับฟ้อนรำด้วยกันครับเชิญรับชมได้เลยครับ
จะแหว่งหรือว่า เจ้า ก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรม วับแวมแสงเย็น เป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือน เจ้าก็เป็นเดือนดวงเดิม ทุกคืนที่มองพระจันทร์ฉันจะได้กำลังใจ พระจันทร์ไม่เคยไปไหนยังอยู่คู่เคียงท้องฟ้า
แม้มีเมฆมัวมืดมน ถึงแรมร้างเป็นบางครา ไม่นานก็จะคืนมาอยู่คู่เคียงเป็นเพื่อนใจ
จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน
โอ้ ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างงามวับวันแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงดาว จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง
จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน โอ้ และน้อง ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่าวเจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรม วับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับสำหรับการแสดงรำไทยแบบ Unify ในเพลงลาวดวงเดือน 2021 นะครับในเวอร์ชัน Special Olympic ไทย ซึ่งเป็นการแสดงร่วมกันนะครับระหว่างนักแสดงเยาวชนผู้พิการทางสติปัญญาและ ที่ไม่พิการทางสติปัญญานะครับ สามารถไปฟังเพลงได้นะครับใน YouTube นะครับ search เข้าไปเลยครับลาวดวงเดือน 2021 นะครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งเถอะครับ